สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กจ้า คลิปนี้เรามาอัปเดต วันโอนเงินนะคะ ช่วย คนละครึ่งไหมอ่ะ หรือยังไงนะ ไหนไปดูซิเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ อัปเดตวันเงินเข้าบัตรคนจนตุลาคม หกแปด ได้ต่อเนื่องลุ้นเพิ่ม คนละครึ่งอีกนะคะ ก็ลุ้นเพิ่มอีกนะว่าคนละครึ่งนะคะ บัตรคนจนงวดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช็ควันเงินเข้ายังได้รับเงินช่วยเหลือต่อเนื่องลุ้นกลุ่มบัตรสวัสดิการรับเพิ่มอีกคนละครึ่งนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคมนี้ยังได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องพร้อม กันนี้ยังมีข่าวดีรัฐบาลมีแนวคิดเติมเงินกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินเพิ่มจากโครงการคนละครึ่งอีกด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเติมเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่น ถ้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท รัฐบาลจะเติมให้อีก เจ็ดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งไหนทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง อาจจะเติมเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช่น ถ้าหากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านถือสิทธิ์ สามร้อย บาท รัฐบาลจะเติมให้อีก เจ็ดร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพัน บาท และจะมอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแก่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษี เช่น จากที่เคยได้รับสิทธิ์คนละ หนึ่งพัน บาท อาจได้รับสิทธิ์คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ยังคงเป็นแนวคิดเบื้องต้น รอการเคาะดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนกลุ่มสวัสดิการ รับเพิ่มนะคะ คนละครึ่ง ทั้งนี้สำหรับวันโอนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินเข้าให้กับผู้ถือบัตรตามวันที่กำหนดรายละเอียดดังนี้นะ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเล็บเป็นวงเงินสิทธิ์ที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนประกอบด้วยบขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ค่าไฟฟ้าเข้า ค่าไฟฟ้าใช้ฟรีหากใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนนะคะต่อเดือน ค่าน้ำประปาส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งพัน บาท ต่อคนต่อครัวเรือนนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มเงินเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โอนเงินเข้าบัญชีฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์และเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หากมีผู้ และเลขประชาชนของผู้มีสิทธิ์หรือ บัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ กรมบัญชีกลางแจ้งความละเอียดแจ้งรายละเอียดมาแบบนี้นะทุกคน ก็คือ อ่าทั้งนี้สำหรับวันโอนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้ถือบัตรตามวันที่กำหนดรายละเอียดนะคะ ก็เริ่ม วันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เหมือนเดิมใช่ไหม วงเงินช่วยลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ค่าไฟฟ้าใช้ฟรีหากใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ครัวเรือนต่อเดือน ค่าประปาส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาท ต่อคนต่อครัวเรือนนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับ ความ พิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน เขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้ถือสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์นะ ผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนะคะ นี่คือนะคะรายละเอียดแล้วก็อัปเดตเรื่องวันโอนนะ วันโอนเงินนะคะบัตรคนจนนะคะลุ้นเพิ่มอีกต่างหากนะในเรื่องของคนละครึ่งเนี่ยนะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่ายังไงก็รออัปเดตอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมนะคะ เรื่องของเงินเข้าบัตรคนจนตุลาคมได้ต่อเนื่องลุ้นเพิ่มคนละครึ่งไว้อัปเดตใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แบ่งปันความรู้นะคะ แบ่งปันเรื่องราวผ่าน LifeStyleBy ตุ๊ก ขอบคุณที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ